ในการตรวจสอบใบกำกับภาษี invoice อะระหว่างบัญชีกับจัดซื้อใครต้องเป็นคนตรวจนะ ใครนะ บัญชีอ่ะเขาตรวจอยู่แล้ว เพราะก่อนที่เขาจะไปลงงบหรือไปทำอะไรในทางบัญชีเขาจะต้องตรวจสอบเอกสารทุกส่วนให้มันตรงกันอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของเขา อยู่แล้วนะ แต่ก็มีบางบริษัท ที่ ให้จัดซื้อตรวจสอบด้วย จัดซื้อตรวจสอบเสร็จแล้วจึงส่งให้บัญชี ก็มีครูไปเจอ แล้วบางที่นะ ครูก็คุยกับ ผู้บริหาร ตอนนั้นครูเป็น ผู้จัดการ ครูก็มีหัวหน้าอีกทีก็เป็นเจ้าของนั่นแหละ ครูก็คุยเขาบอกเท่าที่ดูโฟนนะมันซ้ำซ้อนมากเลย คนที่รับของเขาก็ตรวจสอบเขาอยู่แล้วรับ แล้วก็ส่งมาให้จัดซื้อ จัดซื้อก็มาตรวจสอบใบกำกับภาษีอีก แล้วก็ส่งให้บัญชี บัญชีตรวจสอบใบกำกับภาษีอีก มันตัดจัดซื้อไปได้ไหม จัดซื้อไม่จำเป็นต้องมาตรวจใบกำกับภาษีได้ไหม พาร์ทให้บัญชีไปเลยได้หรือเปล่า ครูคุยกับเขา แล้วคนจัดซื้อก็ลดไปเลย ตรงจุดนี้ไม่เอาไม่ทำ จัดซื้อมีแค่นี้พอ ครูก็คุยเขาแบบนี้ ตรงเนี้ยมันลดการซ้ำซ้อนด้วย แล้วมันก็ลดต้นทุนให้บริษัทได้ด้วย ไม่ต้องจ้างคนเพิ่ม แล้วครูคุยแบบเนี้ย ผู้บริหารเห็นด้วย แต่คุณรู้ไหม ผู้จัดการฝ่ายบัญชี โอ้โห โกรธครูมาก ทำไมจัดซื้อไม่ตรวจ จัดซื้อไม่ดูเหรอ แล้วไม่ดูงานตัวเองเหรอวะ เขาสั่งมาครบไม่ครบยังไง ไม่ดูบ้างเลยเหรอ เขาก็ไม่ได้มาคุยกับครู คนที่ครูรู้จักนั่นแหละ ก็มาคุยให้ครูฟัง แต่ครูก็ดูสัญญาณเขาแล้วว่าเขาไม่พอใจครู ครูก็คุยกับคนที่คุยกับครูที่เอาข่าวสารมาบอกครู ครูก็บอกว่า มันมีระบบอยู่แล้ว จัดซื้อก็ดูในระบบอยู่แล้ว เพราะว่าฝ่าย store เขาก็รับของมา เข้ามา 10 เขาก็รับ 10 สมมติ PO มี 15 เงี้ย มันก็เหลือ 5 จัดซื้อก็ดูในระบบได้ อ๋อ มันเหลือ 5 เหลืออีก 5 คือเป็นการตามให้เอามาให้ครบ จัดซื้อก็มีส่วนอื่นที่จัดซื้อจะต้องทำ มันไม่ใช่ว่าจะต้องมาตรวจบิลซ้ำซ้อนแบบนั้น ก็มันเป็นสิ่งที่บัญชีจะต้องตรวจอยู่แล้ว คนที่รับของ store เขาตรวจมาระดับนึงอยู่แล้ว คนทำงานเขาดูมาระดับนึงแล้ว มัน PO นี่ใบกำกับภาษีนี่ถูกเจ้าแบบนี้ เขาทำมาแล้ว ก็ส่งให้บัญชี เวลาซัพพลายเออร์มาวางบิลบัญชีก็จับ match ชุดไปเลย เพราะยังไงบัญชีก็ต้องเช็คหนีไม่พ้นจากการเช็คอยู่แล้ว ครูก็บอกไปแบบนั้น แต่ว่าอย่างว่าเนาะ คนมันปิดกั้น มันก็คือปิดกั้นอะไม่ยอมรับก็คือไม่ยอมรับอะแต่ครั้งนั้นตอนที่ครูไปอยู่ที่นั่น จัดซื้อก็ไม่ได้ตรวจสอบ invoice จัดซื้อก็ทำในส่วนของจัดซื้อไป แล้วคนจัดซื้อก็ลดลง ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนของบริษัทเนาะ อันเนี้ยมัน มันก็ฟันธงไม่ได้ ครูก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยไม่ต้องให้จัดซื้อตรวจนะ มันอยู่ที่โครงสร้างของบริษัทนั้นเขายังไง แต่ถ้าถามครูนะ ก็เป็นอย่างที่ครูบอกเนี่ย ครูตัดเลย ไม่จำเป็นต้องซ้ำซ้อน ไม่ต้องมาให้จัดซื้อดูบิลอีก ไม่ต้อง เพราะบริษัทก็มีระบบที่ทำกันอยู่แล้ว ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว store ก็มีหน้าที่ของ store ที่จะต้องทำงานและตรวจสอบเอกสารให้มันถูกต้องก่อนที่จะรับ แล้วก็ส่งหาบัญชี บัญชีก็ต้องตรวจสอบที่ก่อนจะไปลงงบเดบิตเครดิตของเขาอยู่แล้ว ก็ต้องมีการมาประกบบิลกับซัพพลายเออร์ที่มาวางบิลเพื่อจะทำจ่ายให้มันถูกต้องอยู่แล้ว มันจะมาตรวจ ฝ่าย store ทำตรวจจัดซื้อตรวจบัญชีตรวจกลายเป็นว่ามันงานซ้ำซ้อนแล้วก็เพิ่มคนทำงานเข้าไปอีกเนี่ย ต้นทุนบริษัทมันเพิ่มไง เนี่ยครูมองว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ก็อยู่ที่บริษัทนั้นเนาะว่าแผนกไหนแข็ง อยู่ที่ผู้บริหารตรงนั้น ว่าจะเห็นด้วยกับคนทำงานที่ไปสะท้อนเรื่องนี้หรือเปล่า คนที่ไปสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่จำเป็นไม่ควรทำก็ควรจะทำให้เห็นชัดเจนว่าเพราะอะไรถึงไม่ควรทำแล้วมันลดต้นทุนให้บริษัทได้ยังไง แล้วมันเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานให้กับบริษัทได้ยังไง ก็ต้องโชว์ข้อมูลให้เห็น เหมือนเป็นการโน้มน้าวเขาอะแต่โน้มน้าวด้วยข้อมูลจริงๆที่เห็นจะๆตรงหน้า อ่ะตรงเนี้ยก็บอกคุณว่าใครนะที่จะตรวจสอบใบกำกับภาษีแน่นอนบัญชีต้องตรวจอยู่แล้วแน่นอน แต่ว่าใครจะมาตรวจซ้ำตรวจซ้อนอีกนั้น มันแล้วแต่บริษัทนั้นเลย ก็ไม่สามารถฟันธงได้ ก็คุยอยู่บางที่อย่างที่ครูบอกไปอ่ะ ก็บางที่จะซื้อก็ต้องมาตรวจ ใบ กำกับภาษี บางที่รับวางบิลจากซัพพลายเออร์มา match แล้วส่งให้บัญชีที่ครูอยู่ก็เป็นอย่างนั้น มันอยู่ที่บริษัทนั้น แล้วก็อยู่ที่คนทำงานในแผนกนั้น อย่างบางที่ที่ครูไปอยู่ เฮ้ยที่จัดซื้อจะต้องตรวจใบกำกับภาษีอีกรับวางบิลอีก คนทำจัดซื้อมีเยอะ มีเยอะกว่าที่ครูอยู่บริษัทที่ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ เนี่ยมันอยู่ที่คนด้วยเนาะ พวกนี้มันเป็นเรื่องคาบเกี่ยวกัน มันไม่สามารถจะฟันได้ว่า เอ้ย อันนี้จัดซื้อ อันนี้บัญชี มันไม่เหมือนแบบการเปิด PO เงี้ย เอ้ย บัญชีจะมาเปิด PO มันไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ มันก็ต้องเป็นจัดซื้องานตรงนี้มันเห็นโดยชัดเจน แต่บางทีมันงานที่มันคาบเกี่ยวเนี่ย มันสลัดไม่ออกเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่คนทำงานแล้วว่ามีมากน้อยแค่ไหน และอยู่ที่คนสะท้อนข้อมูลไป ให้คนที่คุมอีกทีเห็นว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันซ้ำซ้อนเกินไปละ ต้นทุนมันเพิ่มละ อ่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าบริษัทคุณเป็นยังไง ใครตรวจสอบบิล ก็ คุยกัน ก็คอมเมนต์ ก็จะได้เห็นแนวทางด้วย เอ้ย บริษัทนั้นก็เป็นเหมือนอย่างที่ครูเคยทำนี่หว่า เพื่อนๆก็จะได้รู้ด้วยเนาะ ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ โชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ